Good morning ค่ะคุณยาย
Good morning ค่ะ
คุณยายเฮ็ดหยังคะ
โอ้ยกำลังจะเอาหอมลง หอมมันยังล่ะ หอมมันออกนอสิลง
มันหนาวอันอันอุ่นอยู่สองมื้อสามมื้อหนาวอีกแล้วติคุณยาย
เออ หนาว หนาวอีกเลย
โอ้โอ้เพิ่นฝังหอมหอมหอมบัว
หอม หอมบัวผักบัว
โอ้เบิ่งแม่โอ้ผักเขือระแหน่เพิ่นพอว่าสิอุ่นก็ออกมาพุ่นน่ะผักนอกผักข้าวตองคุณยาย
กำลังสิงามขึ้น
กำลังสิงามกำลังสิขึ้นโอ้อันนี้ไข่สิไว้เฮ็ด
เออ ปุ๋ย
บดเตปุ๋ยติเออ
เออ เสียงอันนี้กันเด้อเสียงนี้กันเสียง
เออเสียงนี่กันเอออากาศเป็นไงคะคุณยายเย็นๆเนาะมื้อนี้แปลกว่ะ
คนมื้อนี้เย็นอีกแล้วมื้อนี้เย็นแต่ว่าก็
หามันนี่ติ
สู่หมู่บ้านนี่ฮ้อน
ละดีใจเบิดติ
ดีใจเมื่อว่าเฮ็ดสิออกพะนะ
อืมส่งเฮ็ดสิออกติ
เฮ้ย วันนี้เย็นขึ้นมาอีกวัน
เอาฟังนี่เฮ็ดหยังคะคุณยายนี่ฟังนี่เฮ็ดหยังไว้น้อ
อันนั้นมันพวกผักผักกาดผัก
โอ้คุณยายเพิ่นเตรียม เตรียมดินใส่อั่นใส่หยังก่ออิหยังก่อยายเตรียมดินใส่หยังก่อกระถาง
ใส่กระถาง
นี่ปีที่แล้วนี่ปลูกบักแม่แค่ว่าปลูกบักทั่วบักทั่วฝักยาวกับอันบักมะละไว้ยายเลยมาเตรียมดินแล้วเพิ่นลงเม็ดแล้วล่ะมันผักข้าวตองเพิ่นหนาวตายไปบัดนี้พอเริ่มอากาศมันเริ่มอุ่นมันก็ขึ้นไหมอันนี้กระถางนี่รู้สึกจะสองปีกว่าจะสามปีแล้วนี่กินตลอดอืมเอาอันนี้อนุบาลยังคะนี่คุณยายอนุบาลยังไว้คะนี่
อนุบาลอันอันทั่ว
ทั่วยัง
เม็ดทั่วทั่วฟักยาว
โอ้เพิ่นอนุบาลแม่ทั่วฝักยาวเพิ่นไว้
อนุบาลเราเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นยังค่อยสิออกไปใส่อัน
โอ้เขาสิแยกติ
เออ
เอออากาศมันมื้อนี้กลับมาเย็นอีกเนาะมันอุ่นอยู่สองมื้อสามมื้อเออพุ่นเด้ต้นไม้เพิ่นไหมเห็นบ่จ้ะตามกิ่งไม้มันเริ่มออกแตกหน่อแตกยอดแตกดอกออกมาแล้วนี่นะมันสิเบิดหนาวสิเข้าร้อนแต่มื้อนี้แปลกมันเป็นเย็นๆกลับมาอีกแล้วยายทองเตรียมผักไว้จะปลูกหน้าร้อนเตรียมแล้วโอ้พุ่นน่ะดอกไม้ลุงฟิวออกแล้วแม่เห็นบ่
อืม
พุ่นน่ะดอกไม้บางหนาวมันตายร้อนมันก็ขึ้นมาไหมบัดนี้คือทิวลิปอยู่หนูอยู่หน้าบ้านเนาะยายเนาะเออเนาะ
อันไฟโซล่านี่แม่นเพิ่นออกบ่บ่เห็นแดดจัก
ออกแล้วกลางคืนแม่
ออกบ่
ออกจ้ะกันเปิ่นให้มันแก่งซื้อกันกันกวงกันหยังยังขึ้นแม่เห็นบ่มีห้อยนี่เด้ยังแม่องเจ้าให้เบิ่งแม่เห็นหูหูจักบ่ห้อยตีนหยังนี่นี่
ได้
เนี่ยตัวแรกคูนนี่นี่ห้อยตีนนี่นี่เห็นบ่ขาวๆนี่ไม่เห็นบ่นี่เป็นห้อยขาวๆนี่นี่
มาติ เออ
มันมายามอยู่นี่ตัวแรกคูนแม่ตัวตาดำๆ
มันมาหากินเมีย
เออมันมายืนหลังบ้านนี่ล่ะนี่เด้เพิ่นมาหากินเงือนี่ห้อยแรกคูนตัวแรกคูน อืม ห้อยมันมายำไว้ เห็นที่เสาได้ห้อยยำมือนึงอยู่พุ่น มือแม่เอาบักทั่วไว้นั่นยังว่าหนูได้เสียงแม่บักทั่วแม่นั่น
อืม
เออ สอนเจ้าของเจ้าของสิคุณยาย
สะออนกับเขาเด้
ได้ยังกินคะโอ้
พี่น้อง ปาดที่ดูใส่ละซ้อนนาง
แกง แกงยังนี่คะโอ้อันนี้ยังนี่คุณยาย
โอ้ยปนกุ้งอีแม่ตัวนี้
ปนกุ้ง
ปาดเราแสบตายขึ้นแสบหลาย
แกงหน่อไม้ใส่บักอื้อใส่เห็ดขม
เออ
ยายทองมาเก็บมาอันนี้แม่ยังนี่พีกมากเลยอันนี้
เนี่ย
อ่า
อันนี้หันต้มเครื่องในงัว แม่ดองฝากมาให้
ใส่เพีย
ใส่เพียขมขม
อันนี้ค่ะคุณยายเขาเอาตักเอา
โอ้ย
ตักเอาตัวลงพอ
หลวงพ่อกสิตัก
ตักใส่บาตรเจ้าของต่อ
<laughs>
อ๋อนี่ซ่อน
อ้าวหลวงพ่อกินข้าวแต่เช้าอือหือเอา
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาค่ะเออกินข้าวแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
โอ้มีตั้งแต่แนวคักๆอันนี้มันแก้วอันนี้เป็นจั่งใดอยู่นี่โอ้ย
เอากิน เอาสิซูนอยู่บ่
โอ้มีแก้วอยู่บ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 ่สู้ดอกย่านเผ็ดเอา
เอานั่งกิน โอ้ยหอมแกงหน่อไม้เด้ใส่ผักอีตูหลายๆนี่
อือหือ
เอา
มามาเอา
เอา
เอา
เอา กินข้าว
อ่ะกิน
เอา
อยู่ใส่ละส่วนกลาง
มันสิเบิดอยู่เอาเอา
บ่กลางมันล่ะเอาเลยอือหือ
น้ำโลดกินแต่เฮาดอกเอาแกงหน่อไม้ กินบ่เบิดนั่งกินเล่นกันเลยตัวหมอบอกไง
โพดโพ
เฮ็ดกินปันเฮ็ดกินพวกใหญ่นี่เด้
กินน้ำทองในเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิกินข้าวกับปลาปลาหมึกแห้งบ่ ปลาหมึกทอดบ่ ข้าวนอนๆติ กินแล้วก็สิกินยาตัว ผู้ท้องบ่ดีนะเอาแม่ โอ้ยยายท้องกินกุ้งไหม บ่กล้าสู้เลยเด้อนี่ ย่านคัก ก้อยพริกหยวก มาเด้อกินข้าวติคุณยาย แม่ปลาหมึกแห้ง
เส้นจะก้อนแกงละไมอ่ะ
อืมโอ้เรื่องกระดาษนะคุณแม่ แซ่บ
อันใดก็แพงเด้ออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนของแพงเด้
อืม
อ่อนซ่อนของแพงเป็นออกน้ำมัน
น้ำมันกับแพง
ประหยัดได้ประหยัดได้
อืม
ไม่แม่นบ่ล่ะ
ประหยัดได้ต้องประหยัดนะต่อสมมุตินี่เอ้า เป็นไงนี่แม่มันก็สีเข้มๆแท้
เข้มตัวใส่อันนั้นนะ
คมบ่ คมบ่
ขมขมพอดีเนี่ย
สีเป็นคมหลายจ้ะ
จักมันจะต้อนมันออกมา
ฮะ
จักมันจะต้อนมัน อืม
แล้วอันที่เป็นให้เป็นเพียกองน้อยๆมากอยู่ใส่
เอาใส่มาแล้ว
ใส่น้ำกันบ่เนี่ย
พ่อกระเทือนไหม ไอ้บ่
เจ้มจนมากเลย
เกี่ยมจนนะ
อืม
มันไม่หยังเนี่ย กินสามมื้อยังมาหมดหน่อยๆไม่ไงนี่จะมันกินหน่อย
วันนั้นเจ้าของกินข้าวแซ่บ
แซ่บเรื่องอื่นไหมมันแซ่บแล้วมันก็เลยอิ่มอิ่มแล้วก็เลยเศร้าจังซี้นะ
อืม กินข้าวหลายๆของเจ้าของติ แต่ว่าเบิ่งกับข้าวพองหน่อยๆนึงติ อืม อืมยายเอ้ย ไม่ใช่มีแฟนผักกระย่างใส่ให้สิครับให้ใส่แต่ผักอีตูยังแซ่บ
อืม
โอ้ยเห็ดแดงยายท้องไหม อืม ยายท้องไปหาเห็ดก็ได้กินย้อนตัวละ
ว้าย
น่าน่าจะเลื่อยอยู่สองสามถุงนี่แหละแม่
ฮะเหรอ
อืม
อันที่เฮ็ดตรงหน่อยๆเขากินใช้ราคาราคามันบ่
อืม อืมอืม เฮ็ดเป็นถุงน้อยๆไว้สำหรับต่อขาบต่อขาบโอ้บักอึ
อืมอืม
บักอึมันขนาด ถ้าอึหลายได้มัก ตั้งนี่มักอึ ตอนแรกว่าใส่แกงบักอึใส่ไก่โอ้บ่บ่แกงหน่อไม้ดีกว่า
มันเอาไป
อันไหนบักอึ
อืม
นี่ก็ครึ่งหนึ่ง
นั่นนะว่าจะแกงมันเลยจะอ้อมจะไก่
ครึ่งลูกซื้อมาครึ่งลูกเนาะ อืมหมูเกลือพอดีเลยแม่
ใส่หมูน้ำเตะ
อืมซี่โครงหมูตอนนี้ใส่
อืม
อืม ใช่อันนี้ก่อน
โอ้โห เจ้าของบ้านปูน
เบิดไปนี่กุ้งแม่
มันมีเท่านี้ยังอยู่ยังหน่อยๆถ้าอยากกินตำบักหุ่งบักแตงเอามาโปะบ่อยากเราก็เลยไปอยู่ตู้เย็น
อืม ตำบักหุ่งอยู่ใส่ บักหุ่งบ่มี ตำบักแตงติ
มื้อนั้นก็ว่าสิเอาเดี๋ยวเขาเอามาใหม่ๆอยู่แม่คือบ่หยิบบ่
คือบ่หยิบ พ่อมาอื้อ
ไปค้ำๆเบิ่งแล้ว ยังบ่ทันออกจากถุงนะ
อืม อืม กระดูกอ่อนบ่มีปัญญาหยัง
ว่าสิเอามาทิ้งไว้ให้ซั่นว่าเอ้ย
กินข้าวแซ่บบ่มีหมู่กิน
อืม
กินผู้เดียวเวลาลูกไปเฮ็ดงานแซ่บบ่กินผู้เดียว
เอามือว่างไว้กินข้าวแซ่บไหมข้าวแซ่บ
กินผู้เดียวก็กินแซ่บ
อืมแม่นแซ่บ
อือๆ
อืม ไปมาไปมา ฝันว่าเป็น
ฝันสะดุ้งตื่น
มันเลยยัง
เสียงซ้อนเสียงถ้วยคุณยายกับแม่ซื่อๆลูก
<laughs> อย่างนี้ทำเอากันนะ
ไม่ได้เสียงคนยังอยู่นะพ่อ
อืม มันก็เคยมีบ่ นี่บ่
เสียงลุงโทนี่ข้างบ้านเอิ้นว่าก็พายุ
อืม
หูดีแต่บอกนี่ไหม
เนาะ
กี่คือโกนแล้ว
ขนาดแม่นขี่รถมายังบ่ทันเลี้ยวมามันเอาไว้ท่าแล้วแม่มาแค่เลยเวลาแม่เบิ่งเวลา นี่ขนาดนี้มา
แบบเออ เราใหม่บ่ถือกินเนาะหมูต้มน้ำออก มันไม่ปีบ
โอ้หอม
หอมอือเด้อ
หอมมาอึ
อืม มื้อนี้มันหยัง พฤหัสบ่ยาย อีปอกเฮ็ดงานเนาะ
เฮ้ยสุกบ่แม่นหรือ
เมื่อวานหนูเฮ็ดงานวันพุธ
อืมอืม
มื้อนี้วันพฤหัส
อืม
โทรบอกเรามากิน อะไรอ่ะ อืม
ยังอยู่เด้
ได้ครับหนึ่งคุณยายห้อง
เราก็มาแล้วเราก็จะแวะเข้าบ้านโลดนี่ตินะ
อืม
คือว่าแล้วเราก็
ถ้าเราอยากนะ
อืม ลากมาเด้อ
อืมอยากเราก็คิดเลยมาตัว อืม
มาหาบ่รู้กับมันตัวเต้
อืม อืม อากาศแบบนี้ไหม
ตักถึกหนาวทั้งพุ่นเป็นเลยเนาะ
เออโอ๊ย กระดูกหมูหลุดปาก อิ่มแล้ว
แม่นแล้วตักเอาตักเอา
โง่ย จักโมงแล้วนี่เที่ยงละ
บ่
อืม
หัว
เที่ยงครึ่งแล้ว
กล้าอยู่แล้วแม่ใหญ่เนาะพยายาม
กินกาแฟเนาะมื้อเช้า แก้วนึง ไปส่งแพรว่าน่ะส่งแพรว่าโรงเรียนกลับมาน่ะกินกาแฟ หนาวเด้มื้อเช้าไปส่งแพรว่า หกองศานึง
บ่ นี่ต้องซ้ำเช้าหกโมง
นอนซ้ำเช้า
อืม
ตื่นเช้าตื่นดึกบ่
ตื่นหกโมงมาเข้าห้องน้ำไปนอนอีกไหม นอนหลับอีก
อืมก็ได้ยินอยู่ตอนเข้าห้องน้ำ
อืม
ยังคิดว่าเป็นแพรวาแพรวาคือตื่นเช้าแท้ว่าซั่นน่ะ แต่ว่าหนูตื่นมามันก็ตื่นแล้วเด้มันตื่นกับหนูเด้แพรวามื้อเช้านี่
ได้ยินอยู่เสียงเปิดประตูแต่ว่าแม่เบิ่งข่าวเบิ่งไปเบิ่งมาหลับ
อืม
ฝัน
อืม อืม ร้อน
เสียงเขามาเอาขยะก็บึมบั่มบึมบั่ม
อืม อืม แบบ กระดูกหมู
ก๋วยเตี๋ยวมื้อแซ่บคักเนาะก๋วยเตี๋ยวมื้อแหม
มื้อใดโอ้มื้อวันอาทิตย์นั่นบ่ วันจันทร์ซะดอก
อืมมันจันติ
อืม
แซ่บ
มาฮอดถืออั่นห่อมามาฮอดแพรวาก็กินเบิดถ้วย
กินบ่
กินเบิดเลยเฮ็ดมา
อืม
เจี๊ยบแม่นบ่ห่อมาให้ลูก แซ่บ จั่งซี้แหมข้อยเหลียวไปข้อยบ่มันบ่รู้จักว่าแม่เหลียวเบิ่งกินเบิดแล้วยกถ้วยจั่งซี้ล่ะแม่
<laughs> เบิดไอ้แล้วแสดงว่าแซ่บ
เลิกเรียนมาเพิ่นหิวข้าวเด้ หนูมักอั่น ซี่โครงหมูหนูเฮ็ดส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งหนูหมักไว้เดี๋ยวเขามาก่อนหนูสิทอดให้เขา สิไปเฮ็ดผ้าก่อน รีดผ้าได้มื้อนี้
น่าถามดู เวลาสิกินหยัง สิเฮ็ดกินเองแม่นบ่ฮึใดสิเอาอันใดสิเอาจะเฮ็ดให้สิเจียวไข่บ่อืมถามเพิ่นเฮ็ดกินเองทำกินเองซั่นแม่ก็เลยสิว่า
แม่ว่ามันมา พ่อมันโทรหาข้อยอยู่มื้อวาน
เออ
ลูกอั่นลูกสิกินหยังลูกบอกบ่ได้ซื้อหยังไปลูกบ่ข้อยว่าบ่ได้ซื้อ ซันนี่ เออฉันจะโทรถามลูกแล้วแล้วแม่เฒ่าซันเด้ว่าซั่นว่าเธอบ่ต้องห่วงแม่เฒ่าเธอซั่นดอกค่ะเธอโทรไปหาลูกเธอลูกเธอสิกินหยังซั่นดอก ก็ว่าจั่งซี้ มัมโอเคบ่เพิ่นถาม
อืมย้านแม่เฒ่าบ่มีแนวกินโอ้ย
อืมแล้วว่าแม่เลามีกับข้าวแล้วเธอบ่ต้องห่วงเลาเธอน่ะโทรไปถามลูกเธอ ว่าสิกินหยังเพราะมื้อวานแฟนเลิกเร็วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าสิได้แวะซื้อหั้นนะ อืม ไปซื้อหยังมาให้ลูกมันกิน
อืม เพราะว่าแม่ขึ้นเรือนแล้ว
อืม แม่กับแม่ขึ้นบ้านก่อนแฟงมาบ่
พอดีแฟงมาน่ะแต่ว่าเห็นนางว่าหั้นอยู่บ่ฮู้ว่า
อืมแฟงมาแล้วแม่ขึ้นบ้านเลยติ
อืม
อืม เพิ่งเห็นเพิ่นนั้นเครียดๆเรื่องพ่อเพิ่นนั่นนะก็เลยบ่ได้นั่นหลาย อืมจะบือก็โทรหาเมียจะบือการแท็กหาเมียน่ะข้อยแฮ่งตกใจ ธรรมดา พอบ่สำบายเนาะ อู้ ฮ้อน เฮ็ดไหมก็แบบแม่
อืม
ดอกน้อยๆพอดีพอดีเนาะ
พอดีเมียมากูว่ามันโอ้ยจะมันอั้นโดนเนาะน้องว่าสิว่า
ถามเมียมาสิได้เว้า แล้วงั้นว่าเมื่อยวันใดก็ได้มานั่งฟังคนเว้าให้ฟังนี่แหมเล่าตั้งแต่เหตุการณ์ว่าตื่นเช้าฉันไปเฮ็ดงานไปฮออฟฟิศฉันเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดอยู่ออฟฟิศนี่จักชั่วโมงแล้วฉันก็ไปต่อออฟฟิศนี่จักชั่วโมงแล้วจากหั้นฉันก็ไปแวะหาลูกสาว
เออ
ฉันเออฉันแท็กหาคุยกับลูกสาว
อืม
คุยกับจ๊ะจ๋าคุยกับจ๊ะจ๋าแล้วฉันก็ไปแวะเอาของกับจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าบอกให้ฉันไปเอาของมาให้เธอ
อืม
แล้วฉันก็ไปแวะหาเธอแล้วฉันก็มาบะแล้วก็แวะซื้อของกินมาให้ลูก
อืม
ยาวยาวจบแล้วจบเรื่องนี้แล้วเด้บัดนี้เรื่องเจ้าของแล้วไปเว้าเรื่องหลานบัดนี้
เออไปหาบัก เว้าเรื่องไอ้หยังก็
อ๋อว่าเกิดเป็นจันนิมานบ่ได้ง่ายเด้เกิดเป็นเมียแฟรงกี้นี่ ผัวมักเว้านี่แหม
มักเว้าใครอยู่เราเป็นคนเปิดเผย
อืม เว้าซุอย่าง ก็นั่งฟังอ่ะ
อืม
อืม อิหยังนะแม่ข้าบ่
ค่ะ อืมบ่ได้ค่าเนาะ
อืมเราสิเขียนไว้อยู่
มือนั่น ฮะ
อืมเราสิเขียนแปะไว้อยู่
เขียนไว้แปะไว้ เอามื้ออื่นนี่ไปเฮ็ดงานอยู่บ่นี่
บ่
บ่ไปดอกเว้ย
บ่ได้ บ่ได้ไปดอกโอ้ยฮ้อนๆแล้วพอแล้วจ้ะนี่มาพอพอ อืม แม่ฟ้าไม่หนูกินนะ กินมันแห้งยัง กินอีกก่อน
บ่ทันได้ซิมตัวปลาหมึก
อืม
มาจังดูขมบ่
เอาอันกรอบๆเนาะ
อืม
อืมเอา
โอ้ยมันขมเด้อคันดำไปแล้วทีนี้เอ้า
มาเอาเอาเอาตรงไหม โอ้ย แซ่บขอบคุณด้วยคุณขอบคุณน้ำ ไม่กินข้าวแซ่บให้ กินแต่จ้อย เอาเขาอีกแม่ กินอีกเที่ยนึงผลเด้อบอกทุ่มผลเด้อเจ้า
คือหาโมงเวลาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกโมงแม่ลงมากินอีกได้
อืม
อืมอืมอืม มันสิห้าโมงก็ได้ กินแต่เว้นก็ดี ตอนเที่ยงกินลงไปหนักๆโลดตอนยังมื้อแลงบ่ต้องกินหลาย มันสินอนยาก
มันคำว่านอนยากหลับไหม
อืมแม่นแล้วเพิ่นหลับตะเว็นแล้วมันก็มาตื่นแต่ดึก สิหลับอีกเที่ยว่าเช้าบัดนี้
อืม
ตะกี้ว่าแต่พ่อใหญ่ผลเป็นได พ่อใหญ่ผลตีสี่ตีห้าได้ยินเสียงเพลงออกกำลังกายเพิ่นวืนเพิ่นนั่นบัดลูกสิออกไปเฮ็ดงานแม่นหลับมือคารีโมตนอนหลับคาโทรศัพท์ หนูสิออกจากบ้านประมาณสองโมงครึ่งเนาะ
อืม นี่ล่ะเวลานอนแล้ว คือกันแล้วก็แม่อยู่นี่
อืม ของหวานแม่หยังอืมของหวาน อินทผลัมล้างปากเอาบ่ เอาล้างกินปลาหมึกออกเด้
อืมเอาละนี่ละยังบ่ทันอิ่ม
อะ โอเคไม่แล้วโอเค อิ่มแล้วพอแล้ว แซ่บบ่คะคุณยาย อืม
แซ่บตัวมันอยู่เขาสิเอาเขาอีกอยู่
เฮ็ดแนวใส่บาตรถืกใจหลวงพ่อ
เป็นแนวเถอะนี่แหละกับเขาหลวงพ่อ
หลวงพ่อมักฉันจังซี่ติ
หลวงพ่อมักสันจังซี่
โอเคค่ะ แซ่บเนาะ
แซ่บ
ไปแซ่บก็แซ่บ
หลวงพ่อมักสันแบบนี้